นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ สังฆัมพันเตปวาเรมิ ทิเทนะวาสุเตนะวาปริสังกายวา วะทันตุมังอายัสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ ติ บัดนี้ กระผมอาตมาภาพจะได้รับประทานวิสัชนา แสดงพระธรรมเทศนา ในมหาปวารณากถา พรรณนาถึงการทำมหาปวารณากรรมของพระสงฆ์เถรวาท ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมีเพิ่มเติมกุศลบุญญาราศี ในส่วนที่เป็นธรรมัสวนามัยแก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้มาประชุมพร้อมใจกันรับฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ พอสมควรแก่เวลาสืบต่อไป วันนี้ เป็นวัน อุโบสถถือได้ว่าเป็นวัน มหาปวารณาของ พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ตาม ภาษานิยมของ ชาวบ้าน ก็จะเรียกว่า วันออกพรรษา ซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำ เดือน11คำว่าวันออกพรรษานั้นเป็นภาษาชาวบ้าน ถ้าเรียกกันเป็นภาษาพระ ที่ตรงๆก็จะใช้คำว่า วันสิ้นสุดการจำพรรษาของพระสงฆ์ ทีนี้ก็จะมี ถ้าเรา ลอง พินิจพิจารณาจากคำอธิษฐานเข้าพรรษา เราใช้คำอธิษฐานว่าอิมัสสมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอเข้าจำพรรษาในอาวาสนี้ ตลอด3 เดือน นั่นหมายความว่าการอธิษฐานจิตว่าเราจะอยู่ในอาวาสแห่งนั้นๆ ตลอด3 เดือน เมื่ออยู่ครบ3 เดือน ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการออก เพราะว่าออกโดยอัตโนมัติ ครบตามคำที่ได้อธิษฐานจิตไว้ ดังนั้น การออกพรรษาจึงเป็นคำเรียกของชาวบ้าน แต่ที่เป็นสังฆกรรมที่มีความสำคัญเนื่องกับ การออกพรรษานั้นก็คือ มหาปวารณา มหาปวารณา เป็นการเปิดโอกาสเชื้อเชิญให้ ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ในพระสงฆ์ อยู่ร่วมกันมาตลอด3 เดือน บางทีก็ ด้วยได้ยินบ้าง บางทีก็ด้วยได้เห็น การกระทำบางอย่างบ้าง บางทีก็ด้วยมีจิตสงสัยในการกระทำบางอย่างของกันและกัน มีความผิดพลาดบกพร่อง ผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้ผู้น้อย ได้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ในส่วนของผู้น้อยก็เปิดโอกาส ให้ผู้ใหญ่ได้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ในนามของคณะสงฆ์ของเรานั้น การว่ากล่าวตักเตือนของเรานี่มีมาโดยตลอด ถ้าเราหากจะลองพินิจพิจารณาดู ไม่ว่าจะเป็นการปลงอาบัติในแต่ละครั้ง ก็เป็นการ สารภาพเป็นการบอกความผิดพลั้งความพลั้งพลาดของตนเอง แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจที่จะกระทำในข้อวัดปฏิบัติ ในสิกขาบทนั้นให้สมบูรณ์บริบูรณ์ใหม่ อันนี้การปลงอาบัติ และอีกสังฆกรรมหนึ่งนั่นก็คือการลงรับฟัง อุโบสถพระปาติโมกข์ ทุกกึ่งเดือน อันนั้นก็เป็นการเปิดรับฟัง เป็นการปวารณาตนให้คณะสงฆ์ได้รับทราบ เพราะว่าเมื่อจบ สิกขาบทในหมวดหนึ่งหนึ่งท่านก็จะถามว่า ในหมวดสิกขาบทนี้ท่านมีความบริสุทธิ์ไหม อันนี้ก็เป็นการประกาศอันนี้ก็เป็นการบอกเป็นการปวารณา แต่เมื่อมาอยู่รวมกันตลอด3 เดือน ปวารณาครั้งใหญ่นั่นก็คือมหาปวารณา การเปิดโอกาสให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้การมหาปวารณานั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มูลเหตุแห่งการเกิดมหาปวารณาขึ้น โดยสมัยนั้นแล มีความเป็นมาดังนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถ บิณฑิกะเศรษฐีเขตนครสาวัตถี ครั้งนั้นมีภิกษุมากรูปด้วยกัน ซึ่งเคยอยู่ร่วมคบหากันจำพรรษาในอาวาสแห่งหนึ่ง ในโกศลชนบท ซึ่งภิกษุเหล่านั้นก็ได้ปรึกษาหารือกันว่า ด้วยวิธีอย่างไรหนอ พวกเรา จึงพร้อมเพรียงกันปรองดองกัน ไม่วิวาทกัน อยู่จำพรรษาเป็นผาสุก และไม่ต้องลำบากด้วยบิณฑบาต ครั้นแล้วได้ปรึกษากันต่อไปว่า หากพวกเราจะไม่พึงทักทาย จะไม่พึงปราศัยซึ่งกันและกัน รูปใดบิณฑบาตกลับจากบ้านก่อน รูปนั้นพึงปูอาสนะ จัดหาน้ำล้างเท้า ตั้งรองเท้ากระเบื้องเช็ดเท้าไว้ ล้างภาชนะสำหรับถ่ายบิณฑบาตเตรียมไว้ให้พร้อม จัดตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ รูปใดบิณฑบาตกลับบ้านมาทีหลัง หากอาหารที่รูปก่อนฉันแล้วยังมีเหลือ ถ้าต้องการก็พึงฉัน ถ้าไม่ต้องการก็พึงเททิ้งเสียในสถานอันปราศจากของสีเขียวสด หรือเทล้างเสียในน้ำที่ปราศจากสัตว์ รูปนั้นพึงรื้ออาสนะพึงเก็บน้ำล้างเท้าตั้งรองเท้า กระเบื้องเช็ดเท้าล้างภาชนะสำหรับถ่ายบิณฑบาตเก็บไว้ เก็บน้ำฉันน้ำใช้ กวาดหอฉัน รูปใดเห็นหม้อน้ำฉันหม้อน้ำใช้หม้อน้ำชำระว่างเปล่า รูปนั้นพึงจัดหาไว้ หากภิกษุนั้นไม่สามารถ พึงกวักมือเรียกภิกษุมาช่วยเหลือกัน แต่ไม่พึงเปล่งวาจา เพราะเหตุนี้เลยด้วยวิธีอย่างนี้พวกเราจึงจะพร้อมเพรียงกัน ปรองดองกันไม่วิวาทกันอยู่จำพรรษาเป็นผาสุกและไม่ทำให้เกิดความลำบากด้วยบิณฑบาต เนื่องจากว่าพระคุณเจ้าหลายรูปชาวเมืองโกศล เคยอยู่จำพรรษาในพรรษาก่อนๆรู้อุปนิสัยใจคอว่ารูปนี้เป็นอย่างนี้ รูปนี้เป็นอย่างนั้น จำพรรษาก่อนเมื่อมีการพบปะพูดคุยกัน รูปนี้ก็ชอบพูดแต่เรื่องนี้ รูปนั้นก็ชอบพูดแต่เรื่องนั้นชอบยุแยงตะแคงรั่ว เวลาจะมีทำภารกิจอะไรก็ไม่ค่อยช่วยเหลือกัน จะต้องมีการประกาศจะต้องมีการบอกเกิดความวุ่นวายในเสนาสนะเกิดความวุ่นวายภายในวัด ดังนั้นภิกษุทุกรูป จึงไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายอย่างนี้ขึ้น จึงได้ตั้งกติกากัน ว่าเวลาออกไปบิณฑบาตรูปไหนกลับมาก่อนจัดเตรียมน้ำฉันน้ำใช้ไว้รอเลยนะ รูปไหนมาก่อนก็ฉันก่อน ส่วนภัตตาหารอันไหนที่ฉันไม่หมดให้เหลือไว้ในภาชนะ เพื่ออะไร เพื่อบางรูปออกไปบิณฑบาตไม่มีโยมใส่บาตร กลับมาโอ้มาเห็นบิณฑบาตที่พระคุณเจ้าท่านเหลือไว้ ถ้ามีความต้องการก็คือถ้าอยากฉันก็ฉัน ถ้าไม่อยากฉันก็เก็บให้ด้วย ล้างถ้วยล้างจาน จัดเสนาสนะเก็บกลับให้เรียบร้อย แม้แต่น้ำสำหรับล้างเท้าแม้แต่น้ำสำหรับฉัน ถ้ามองดูแล้วว่าน้ำฉันในกาน้ำหมด น้ำใช้ในตุ่มหมด พระคุณเจ้าที่มาทีหลังก็ให้เป็นผู้จัดเตรียมน้ำเหล่านั้นให้สมบูรณ์บริบูรณ์เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่า ไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยคนเดียว ก็ให้กวักมือเรียกเนี่ยกวักมือเรียก แต่ไม่ให้พูดออกเสียง ให้รู้กันนะว่าถ้ามีกวักมือแสดงว่ามาช่วยหน่อยยกไม่ไหวหม้อน้ำมันหนักมากเนี่ยแต่ไม่ให้ออกเสียง ทุกรูปที่อยู่ด้วยกันในจำพรรษานั้นจึงรู้สึกว่ามีความสุขเหลือเกิน ไม่ต้องพบปะพูดคุยอะไรกันก็อยู่ดีมีสุข เสร็จแล้วออกพรรษา สิ้นสุดการจำพรรษาก็กลับไป เดินทางไปยังเมืองสาวัตถีไปยังพระเชตวัน เพื่อไปกราบนมัสการพระพุทธเจ้า พอไปถึงพระพุทธเจ้า โดยปกติพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าท่านรู้หมด ว่ารูปไหนทำอะไรอย่างไร พระพุทธเจ้าจะตรัสถามก็ต่อเมื่อมีเหตุสองอย่างหนึ่ง อยากจะแสดงธรรม สองอยากจะ ทรงบัญญัติสิกขาบท วันนั้นก็เลยตรัสถามเหล่าภิกษุที่มาจากโกศลรัฐว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอยู่จำพรรษากันด้วยความมีสุขไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ลำบากด้วยอาหารบิณฑบาตหรือ ภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูลพระพุทธเจ้าโอ้อยู่ดีมีสุขมากพระพุทธเจ้าข้า อยู่ดีมีสุขด้วยวิธีอะไรเล่าให้ฟังหน่อย ภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตั้งกติกากันไว้ว่า จะไม่พูดจะไม่จากัน รูปไหนไปบิณฑบาตกลับมาฉันเสร็จแล้วจัดเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยต่างคนก็ต่างอยู่ ไม่พบปะพูดคุยกัน พระพุทธเจ้าพอได้ทราบอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัส แก่ที่ชุมนุมสงฆ์นั้นขึ้นมาว่า ภิกษุทั้งหลาย ทราบว่าโมฆะบุรุษพวกนี้ เป็นผู้อยู่ไม่ผาสุกเลย ยังยืนยันว่าอยู่เป็นผาสุก พวกภิกษุเหล่าโมฆะบุรุษเหล่านี้อยู่อย่างปศุสัตว์ เป็นผู้อยู่ไม่ผาสุกเลยยังยืนยันว่าอยู่อย่างผาสุก อยู่อย่างแพะอยู่อย่างศัตรู ก็ยังยืนยันว่าตนเองอยู่ผาสุก พระพุทธเจ้าตรัสว่าการกระทำอย่างนี้ เป็นมูควัตร หรือเป็นข้อวัดปฏิบัติของพวกอัญญเดียรถี คือนอกศาสนาอื่น บางอย่างพระพุทธเจ้าก็ให้ทำด้วย บางอย่างพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงให้ทำ ตอนที่เราเข้าจำพรรษา ก็เกิดจากวัดปฏิบัติของ เดียรถีหรือศาสนาอื่น เราพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พากันบอกว่าพระพุทธลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเหล่าพระสาวก ในหน้าฝนยังเดินออกจาริกธุดงค์ไปตรงนั้นตรงนี้เหยียบย่ำข้าวกล้า เหยียบย่ำสัตว์ตาย เหยียบย่ำสัตว์ตายเป็นหลายร้อยหลายพันตัว ศาสนาอื่นในช่วงหน้าฝนยังอยู่จำพรรษาไม่ออกเดินทาง พอพุทธศาสนิกชนทั้งหลายไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เห็นดีเห็นงาม จึงให้พระภิกษุทั้งหลายได้อยู่จำพรรษา แต่ในข้อวัดปฏิบัติมูควัตร ซึ่งอัญญเดรัจฉีหรือศาสนาอื่นทำนั้น พระพุทธเจ้าเห็นว่าข้อนี้ไม่ควรทำตาม เหมือนกับพวกสัตว์เลี้ยงทั้งหลายอยู่ด้วยกัน ไม่พบปะพูดคุยไม่ถามสารทุกข์สุขดิบ ทำเป็นเหมือนคนใบ้เหมือนแพะแบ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 ะนะ ไม่พูดคุยกัน ไม่เป็นเหตุเป็นปัจจัยบางทีก็เหมือนกับศัตรู ศัตรูเวลาแม้จะอยู่ใกล้กันนี่ก็ไม่ พบปะพูดคุยมีแต่จะหาช่องทำลายกัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงทรงบัญญัติว่า ไม่ให้ภิกษุทั้งหลายสมาทานมูควัตร ในช่วงหน้าเข้าพรรษาห้าม สมาทานข้อวัดปฏิบัติว่าจะไม่พูดคุยกันตลอดพรรษา รูปไหน ได้ ทำการสมาทานมูควัตรรูปนั้นต้องอาบัติทุกกฎ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับปัจจุบันนี้เราต้องมองให้เห็นเป็นคนละอย่างนะ เวลาเราประพฤติปฏิบัติเวลาเราไปปฏิบัติธรรม สำนักครูบาอาจารย์บางเวลาท่านจะให้เราปิดวาจาไม่ให้พูดคุยกัน การปิดวาจาไม่ให้พูดคุยกันนั้น คนละอย่างกับมูควัตรในส่วนนี้การปิดวาจานั้นหมายความว่าพูดแต่น้อย พูดแต่น้อยแต่เวลาที่จะพูดในเวลาจำเป็นก็ยังคงพูดพบปะกันได้อยู่ เนี่ยมีความแตกต่างกันนะสำหรับมูควัตรกับการปิดวาจาในการประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นเมื่อ พระภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติต่อไปอีกว่า เมื่อพระภิกษุอยู่จำพรรษาอย่างนี้แล้ว เมื่อได้เห็นก็ดีได้ยินก็ดี ได้เกิดความลังเลสงสัยก็ดีในการประพฤติปฏิบัติของภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ให้สงฆ์นั้นทำมหาปวารณา ในการที่จะให้โอกาส กล่าวตักเตือนกันและกัน ให้ผู้ใหญ่สามารถที่จะตักเตือนผู้น้อยได้ ให้ผู้น้อยสามารถที่จะตักเตือนผู้ใหญ่ได้ จึงเป็นเหตุให้เกิดการมหาปวารณาจนมาถึงปัจจุบันนี้ ดังนั้นเมื่อ เราจะทำพิธีมหาปวารณาพระพุทธเจ้าก็ตรัสพิธีไว้ว่า ภิกษุผู้เป็นมหาเถระ ก็ต้องห่มผ้าเฉวียงบานะห่มจีวรนะอุตราสงฆ์เฉวียงบาเข้าไปหาภิกษุผู้นวกะนั่งกระยง เปล่งคำปวารณาเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะว่า สังฆังอาวุโสปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวาปริสังกายวา วัฏันตุมังอายัสสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้น้อยสามารถที่จะตักเตือนผู้ใหญ่ได้ เสร็จแล้วผู้ใหญ่ตัวแล้วผู้น้อยก็ปวารณาต่อผู้ใหญ่เช่นเดียวกัน เมื่อท่านเห็นอะไรก็อาศัยความอนุเคราะห์ว่ากล่าวตักเตือนผมเมื่อผมพินิจพิจารณาเห็นว่ามันผิดจริงๆก็จะได้กระทำคืนก็จะได้ประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามนั้น ทีนี้วิธีการในการปวารณานะก็จะปวารณากล่าวคำปวารณา3รอบบ้างกล่าวคำปวารณา2รอบบ้าง กล่าวคำปวารณา1รอบบ้าง ทีนี้เมื่อ พิธีจะปวารณาท่านให้นั่งกระยง ถ้าเราลองพินิจพิจารณานั่งกระยงนั่งแบบไหนเนาะว่าท่าน เราให้เราพินิจพิจารณาให้เรามองเห็นภาพ หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนั่งพ่อคูณปริสุทโธนะนั่นแหละนั่งกระยงแบบนั้นแหละครับสมัยก่อนนั่งกระยงแบบนั้น เวลานั่งกระยงก็นั่งกระยงกันนะเช่นพระเณรที่พระ30รูปต้องนั่งกระยงด้วยกันทั้ง30รูป ปวารณาตั้งแต่รูปแรกไปจนถึงรูปสุดท้าย ต้องนั่งกระยงตั้งแต่รูปแรกปวารณาไปจนถึงรูปสุดท้ายปวารณาเสร็จ ทุกรูปถึงจะได้นั่งพับเพียบหรือนั่งตามปกติ ทีนี้เมื่อปวารณาไปอย่างนั้น ในการผลต่อมาปรากฏว่ามีพระมหาเถระชราภาพ พระมหาเถระชราภาพ ท่านก็ปวารณาเกือบเกือบก่อนเพื่อน แล้วมีพระภิกษุในอารามนั้นหลายรูป ท่านก็นั่งกระยงตามคำที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ปรากฏว่าด้วยธาตุขันธ์ของท่านด้วยความแก่ชราภาพ ทำให้ท่านนั่งกระยงแล้วก็เป็นลม เป็นลมล้มลงภิกษุทั้งหลายก็เลยกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลย ผ่อนปลนว่า ต่อไปนี้รูปไหนปวารณาเสร็จ ให้ลงนั่งพระเพียบได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้รูปไหนที่ปวารณาเสร็จก่อนท่านก็จะนั่งพระเพียบนั่งบนอาสนะก่อน นั่งบนอาสนะไปเรื่อยๆส่วนรูปที่ยังไม่ได้ปวารณาก็จะต้องคงนั่งทุกวันนี้เราก็นั่งคุกเข่าเนาะ ทุกวันนี้เรานั่งคุกปวารณาไปจนเสร็จ ดังนั้นเราท่านทั้งหลายจะเห็นว่าการปวารณา เป็นการเปิดโอกาสให้ ภิกษุด้วยกันได้ว่ากล่าวตักเตือนกัน ทีนี้ทำไมเราจะได้ยินว่าการปวารณานั้นจะต้องมีพระภิกษุกี่รูป จึงจะทำการปวารณาได้ ถ้าจะทำเป็นสังฆปวารณาจะต้องมีพระภิกษุ5รูป เรียกว่าเป็นสังฆปวารณา แล้วถ้ามีภิกษุ2รูปถึง4รูปทำอย่างไร ให้ทำเป็นคณะปวารณา แล้วถ้ามีภิกษุหนึ่งรูปจะทำอย่างไร ให้ทำการอธิษฐานปวารณา ก็จะมีความแตกต่างกันลดหลั่นตามลำดับ อันนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติในคราวเดียว เราจะเห็นว่าแม้ว่าในปัจจุบันกับในอดีตตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ในปัจจุบันนี้มีพระคุณเจ้าจำพรรษาวัดละรูปสองรูป เมื่อถึงวันปวารณาออกพรรษาท่านจะทำอย่างไร ดังนั้นในครั้งพุทธกาลก็เช่นเดียวกันมีวัดละหนึ่งรูปสองรูปสามรูปพระพุทธเจ้าจึงผ่อนปลนลงมาเรื่อยๆในการ ปวารณานั้นจึงเป็นประโยชน์ ในการที่จะ ขจัดข้อผิดพลาดในตนเอง ดังนั้น ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ก็ดี ได้มีโอกาสตักเตือนผู้น้อย ให้ผู้น้อยได้เห็นความผิดพลาดของตนเองเพื่อจะทำการปรับปรุงแม้ผู้ใหญ่เองก็ได้ให้ผู้น้อยในการแนะนำในส่วนที่ผิดพลาดยังบกพร่องก็เพื่อความเติมเต็ม ในกันและกันจึงจะสามารถทำให้ไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนอื่นแม้แต่ชาวบ้านก็ดี ชาวบ้านก็สามารถที่จะนำเอาการปวารณานี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องฟัง คำบอกของลูกๆหลานๆบางทีครูบาอาจารย์ก็ต้องฟังคำเสียงสะท้อน จากลูกศิษย์ บางทีผู้บังคับบัญชาก็ต้องฟังเสียงจากผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นการสะท้อนความเห็นบางทีก็อาจจะผิดพลาดบ้างบางทีก็อาจจะไม่ผิดพลาดก็เป็นการได้เพิ่มเติมเหมือนอย่างคำใน สมัย โบราณท่านพูดไว้ว่า โทษ คนอื่นมองเห็นเท่าภูเขา โทษของเรามองเห็นเท่าเส้นขน ตดคนอื่นเหม็นเบื่อจนเหลือทน ตดของตนถึงเหม็นไม่เป็นไรครับว่า โทษคนอื่นนี่เห็นแต่โทษของตนเองไม่เห็นเหมือนกับ คนตดนี่กับคนอื่นตดนี่เหม็นนะแต่พอตัวเองตดนี่ยิ้มหัวละล่อเลย แบบนี้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้น การประกอบพิธีมหาปวารณานอกจากจะเป็นกิจของพระสงฆ์แล้วญาติโยมทั้งหลายก็สามารถที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นในสภาเขาก็มีฝ่ายค้านเขาก็มีฝ่ายรัฐบาลในการที่จะชี้แจงชี้แนะแนวทางปรับปรุงให้ บ้านเมืองเกิดการพัฒนาเพราะฉะนั้นวันนี้กระผม อาตมาภาพได้น้อมนำเอาพระธรรมเทศนา ในส่วนของปวารณากถา ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงปวารณาให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าแม้แต่ครั้งที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่บุพาราม พระพุทธเจ้าก็ยังทรงปวารณาต่อสงฆ์ว่า ภิกษุทั้งหลาย คณะสงฆ์มีความเห็นอันใดไม่ว่าจะด้วยยินก็ดีได้เห็นก็ดีได้สงสัยก็ดีในตัวตถาคตขอจงได้ตักเตือน ในคราวครั้งนั้นท่านพระสารีบุตรก็ได้นั่งกระยงและปวารณา ตอบต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าพระตถาคตเจ้าเป็นผู้มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่มีข้อบกพร่องไม่มีสิ่งใดที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข ดังนั้นแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ยังทรงปวารณาต่อคณะสงฆ์จึงเป็นเหตุให้คณะสงฆ์ได้น้อมนำเอาการประพฤติปฏิบัติในการทำปวารณากรรมในวันสุดท้าย วันสิ้นสุดของการจำพรรษาในวันนี้ บัดนี้ ได้น้อมนำพระธรรมเทศนามาแสดงก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์กับทั้งอานิสงส์บุญกุศลคุณงามความดีที่พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปได้ประพฤติปฏิบัติธรรมมา ได้ศึกษาพระธรรมวินัยมาตั้งแต่ต้นบรรพชาจนถึงปัจจุบันนี้กับทั้งบุญกุศลที่คณะพ่อขาวแม่ชีทุกคนทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปในคราวครั้งนี้ขออานุภาพแห่งบุญกุศลเหล่านี้ทั้งมวลจงได้รวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยชัยเกื้อกูลหนุนส่งให้พระภิกษุสามเณรศรัทธาสาธุชนทุกท่าน จงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติหากมาดแม้นว่าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้นของศรัทธาสาธุชนทุกท่าน จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เทศนาบรรหาร ในมหาปวารณากถา มีอัตถนิยมดังรับประทานวิสัชนามา สมสมัยได้เวลา ขอยุติลงคงพระสัทธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้